สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ อู่ TK Auto ซอยรามอินทรา109 นะครับ รับซ่อมเชฟโรเลตและรถทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้มี Chevrolet captiva C140 เบนซินปี 2011 นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ เข้ามาเช็คนะครับ เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ AUTEL 906 PRO นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คนะครับ เช็คว่าไฟโชว์เนี่ยมันโชว์โค้ดอะไรนะครับ ก็เข้าไปเชฟโรเลตเลย เลขวินตรงนะครับ เครื่อง 2.4 LV9 โอเค เดี๋ยวให้มันดูโค้ดก่อนนะครับว่ามันมีโค้ดอะไรค้างในระบบนะครับ รอให้เครื่องมันสแกนสักครู่นะครับ สแกนออกมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ Engine Control Module มี 1 โค้ดนะครับ คือ P0014 นะครับ Exhaust Camshaft Position System Performance นะครับ ซึ่งก็แปลว่าเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ประสิทธิภาพ เพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอเสียนะครับ มีปัญหานะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานของเพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอเสียนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง LV9 ปี 2011 ตัวนี้มันจะมีโซลินอยด์ควบคุมน้ำมันนะครับ ที่เข้าไปในactuator นะครับ ของเฟืองเพลาลูกเบี้ยวทั้งไอดีเสียนะครับ มันจะไปเพลาลูกเบี้ยวรุ่นนี้เฟืองเพลาลูกเบี้ยวพวกนี้มันจะปรับมุมได้นะครับ คือเหมือนกับระบบVVTi ของ Toyota นะครับ VTEC ของ Honda นะครับ ตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ของเชฟก็จะเป็นคล้ายๆกัน ใช้แรงดันน้ำมันนะครับ ใช้โซลินอยด์เปิดปิดฝั่ง ID กับไอเสีย ควบคุมน้ำมันเข้าไปตัวเฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ปรับมุมองศาในการเปิดปิดในแต่ละรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ พอมันเกิดโค้ดนี้ขึ้นมา บางคัน เปลี่ยน solenoid IDA เสียแล้วหายนะครับ โค้ดนี้ก็จะหายเราลบโค้ดแล้วก็หายปกติ แต่บางคัน อาจจะเป็นที่น้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่า solenoid จะเสียอย่างเดียวนะครับ น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพก็มีผล นะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว solenoid เปลี่ยนแล้วก็ต้องเผื่อไอตัว actuator เฟืองเพลาลูกเบี้ยวด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันเสียเนี่ย พอเราขับไปสักพักเนี่ยไฟเครื่องก็จะโชว์ นะครับ เดี๋ยวเราลองลบโค้ดดูนะครับ ลองลบดูว่ามันจะออกไหม โอเค ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ no fault นะครับ ก็ ไฟเครื่องยนต์ลบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้เครื่องตัว AUTEL นะครับ รุ่น 906 Pro ตัวนี้ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ มีหมดนะครับ รถญี่ปุ่นนะครับ รถยุโรปเช็คได้หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่าง ฮุนไดก็มีเชฟโรเลตนะครับโตโยต้าฟอร์ดจิ๊ป อะไรออดี้เบน อะไรเนี่ยเบนเล่นะครับเมอร์ซิเดสเบนซ์ นะครับ ฮอนด้าโตโยต้า อีซูซุได้หมดนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่ ไม่ได้มีเชฟคันเดียวนะครับ มีรถหลายคันหลายยี่ห้อก็เข้ามาเช็คกับผมได้นะครับ มีปัญหาอะไรผมรับ ซ่อมทุกยี่ห้อนะครับ Honda Toyota Isuzu MG รับทำหมดนะครับ โค้ดหายแล้วนะครับ ถ้าโค้ดหายแล้วแสดงว่าลบได้ แต่ว่าเราก็ต้อง ไปวิ่งทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะมีโค้ดตัวนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ฝากไว้เป็นข้อมูลครับ สนใจสอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับ ช่างต้อมอู่ TK Auto ซอยรามอินทรา109 นะครับ รับซ่อมเชฟโรเลตและรถยนต์ทุกยี่ห้อ 0824549483 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ